หลุดหลุดหลุด โอ้ยมาแล้วครับ นี่ครับวันนี้ แอดมินปลากระจอกพามาตกปลาเล็ก แต่ปลาเล็กนะ เล็กตัวสัก2 โลใช่ไหมปลาเล็กอะ
ปลาเล็กปลาเล็ก
หูแพหูแพ
ปลาเล็กตัวสัก2 โลพอ
ใหญ่กว่ากระทะไม่เอานะโยนทิ้งไปเลยนะ
ทอดไม่ได้
เบียดจริง
โอ้โหยโอ้โหย
ท่านมองหน่อยดิ
นี่
ท่านมองหน่อยดิ
มองหน่อยดิ วันที่ฟ้าฝนอาจจะไม่เป็นใจ แต่เราก็ต้องลุยครับ เพราะว่าซื้อของมาเยอะแล้ว <laughs> ลงทุนมาเยอะ
หอมะเนี่ย
แหมสนุกจังเลย
โอ้โห ยังไม่ขึ้นเลยครับ
ว้ายไอ้ลาเกี่ยวหาง
เฮ้ย
ได้อะ
เฮ้ย กดอะกดอะ เห็นมันถ้าหมุนมานี่มัน โอ้ย
ไอ้เปียะนะไอ้ไม่ใช่ไอ้มอมอะไอ้นั่นน่ะแพร
หน้ามอม ว้าว
สะบัดหน้าดูเลย
เอาปิดฟ้าเขาได้
สะบัดหน้าดูเลยโอ้โหโอ้โห
ปิดฟ้าหน้าเขา
โอ้โห
ดูหน้า หน้าเขาได้อรรถรสมากเลยอะเยเด้อ
โอ้โห นี่นะครับมาเปิดประสบการณ์ ทุ่นเหลือง
โอ้โหหนังชีวิตเลยอ่ะ
รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้
นี่สิครับเขาเรียกหนังชีวิต
หนังชีวิต
นี่กูเป็นไกด์เขา
เดี๋ยวพับเพียบก่อนพับเพียบพับเพียบตก
ทีมงานปลากระจอกครับ แอดมินต้นกำลังเยอะครับแอดมิน001กำลังหาปลาอยู่ครับตอนนี้
ยังหาตัวแรกไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs> แกมองหา sounder ครับ sounder ตัวเองยังหาไม่เจอ
ตุบตับตุบตับเลยเว้ย มันจะมีตัวหรือเปล่า
โอ้โห
มันหยิบตะขอให้หน่อยดิ
ตอนนี้เยอะมาประมาณ8 นาทีเฮ้ยยังไม่ถึง
ไม่มีสวิง ครีมใครเอาไว้ ไม่หมดแล้ว
อุ้ยไปอีกแล้ว แต่ต้องต่อชิ่งเป็น
2 วา
ปลายางแล้วตอนนี้ผม
แค่แหละ
เดี๋ยวก็ขาดโอ้โหท่านรู้สาประคองเล่น เล่นเล่นอยู่พวกร่างไกลตัดสายมีเป้
นี่ครับการตกปลาที่เรียบร้อย นั่งพระเพียมตกปลา
ก่อนได้ปลานี่กลับไปจะพา
<laughs> มันจะล้างไม่อะไรนะเป็นโอ้โห หมดโลกยังครับเนี่ย มีกี่เมตรนะครับ โอ้ไม่ใช่ว่ารอดทุ่นไปนู่นแล้วเหรอ
อย่าแม่งทุ่นเหลืองขยับ
ที่เห็น
ตัวปริศนาใต้น้ำนะครับ
กดหัวเหมือนช่อนไหมครับ
ไม่อยากเกี่ยวแต่มันไม่สวิงต้องเกี่ยว ไม่รู้ว่าเบา
<laughs> นึกว่าเบา
ตัวด้วย
มาแล้วมันกลัวโผล่แล้ว
เฮ้ย
ว้าว
โอ้ย สายบาดสายบาด
ไม่บาดแล้ว
มัน มุดท้ายเรือเลยอ่ะอ้าว ว้าวมาแล้ว
จับหางมันนะมั้ง โอ้เหี้ยไปนู่นลอยนิ่งอ่ะ เฮ้ยจะจับอย่าปึ๊ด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  เดี๋ยวเกี่ยวให้บางๆเลย
อัดขึ้นมาเลยครับ อุ้ยตัวนี้เนี่ยได้เลือดแล้ว
วิหล่อเลยอ่ะ
เอา รอเลยครับเอาโชว์จับจับ โอเคครับ สวยงามครับผม
เดี๋ยวเนี่ย
เหรอ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้หาไม่เจอ
อะไร
อุ้ย
อุ้ยไอ้สี
อีเฟีย
เอ้ยไม่ใช่อะไร
ละใหญ่
อ๋อเอาตะขอมาดิ
เฮ้ย เห็นไหม
ไหนอ่ะ
ยกก็ได้พี่
ยกก็ได้มั้ง
ยกก็ได้ยกได้
โอ้ยกินนั่นนี่หว่ากินเต็มที่นี่หว่า
ใช่
มันจะหักไหม
เอาต้องเกี่ยวว่า
อัดไปก่อนอัดไปก่อนเดี๋ยวผมยกเอง
มันอ่อนพี่
ฮะ คนหรือปลา
เห็นไหม โอ้
อี ปลาเค็ม ลองเบ็ดจิกลองมาเบ็ดลองเบ็ดจิก
มาแล้วนะครับ มาแล้วลูกจ๋า
โอ้ ไม่ต้องใช้ปลากุลงกุแลเลยเนี่ย
เท่เริ่มมีเสียงแล้ว ไม่ได้ปลาเริ่มมีเสียง
โอ้
ปวดดิ
แค่เคาะเคาะเคาะก็ได้กินแล้ว
ระวังขาระวังขาแล้ว
แม่ไม่มีแค่ก็คอกันได้กินเลย
จะได้เกี่ยวปลาตักอยู่เลยอ่ะ
ตอนแรกบอกโหทำไมมันเบา ทีนี้บอกเคาะกันได้กินแล้วไง
ปิดกล้องก่อน
มันต้องขโมยไม่ใช่เหรอ
โอ้ยติดโจร
นี่นะครับ โอ้ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่นะ ตัวเล็กนิดเดียวเองอะ แต่ก็โอเคพอได้ออกแรง <laughs>
หมาหวา อะไรวะ
ละ โดดนิดนึงโดดนิดนึง
โดดโชว์ด้วยแม่ โดดโชว์
ปลาเปลืองเกลือเลยว่ะเนี่ย
โดดโชว์กล้องด้วยเอ้ย
โอ้ นี่นะครับวันนี้
กดให้ครับพี่
นี่นะครับคนปวดปลา
ไม่มีที่อะไรจะทำแล้ว